ครับก็มาอยู่กับแปลงที่2นะครับ เตรียมดินค่อนข้างที่จะพอใช้ได้อยู่ครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่กว่า ชาวบ้านเขา เด็กจ้างเขามาปั่นนะครับ นี่ครับก็พี่โรจน์คนเดิมครับ มาขับรถปลูกครับ ออกสายหน่อยนะครับวันนี้ ก็ยังมาเชือกกันไม่เสร็จนะครับ ถ่วงหน้านิดนึงครับ B21หน้ามันลอย นะครับ ตัวร้ายระหว่างทำงานนะครับ ไปกับเม็ดพันธุ์ NK นะครับ 6275 ครับ อันนี้จะเป็นแปลงเล็กประมาณ 6 ไร่ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นไร่หนึ่งครับ
ลองกันไหม
ไม่ครับ
ไม่ลอง
ไม่ลองครับ ผมมีหน้าที่ถ่ายคลิปพี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยแรกนะครับ ก่อนที่จะพักกินข้าวนะครับ บีเป็นแนโร่นะครับ ก็ดินเรียบๆมันก็จะพอไปได้อยู่นะครับ ก็หัวปลูกไปยืมเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรเหมือนกัน ก็ไปนี้ก็จะกบค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่าเนี่ยครับ เพราะว่าเตรียมดินมา
ลงไหมนะพี่
เพราะว่าเตรียมดินมาค่อนข้างที่จะดีครับดินละเอียดมันก็เนี่ย กบค่อนข้างที่จะมิดนี่ก็ เนี่ยครับ ดินมันก็จะละเอียดแปลงที่แล้วนะครับ แปลงแรกที่ทำไป ดินก็ไม่กบนะครับ ก็ต้องจ้างคนงานมากบอีกทีหนึ่ง ก็ขึ้นนะครับ แต่มันก็ห่างครับ ก็ยังคงเอาไว้แหละครับคงไม่รื้อนะครับ เนี่ยมันก็จะเนี่ยถ้าเจอดินเหนียวๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สะบ้างอะไรบ้างครับแล้วก็ เห็นก็ตามกบครับ ข้อเสียจานแหวนนี่ครับถ้าเจอดิน ที่มันไม่ละเอียดครับมันก็ไม่กบเลยนะครับ ไอ้จานกระทู้มันจะฝังได้ลึกกว่า นะครับ นี่แปลงก็อยู่ที่โคกกระชายนะครบุรี ก็ เมื่อเช้า ให้พี่คนหนึ่งแกไปปลูกก่อนครับไร่หนึ่งแต่อันนี้ก็เป็นตาเราละ ก็มาปลูก ก็วันนี้พายุน่าจะเข้านะครับ ช่วงเย็นๆ ก็มาไล่เขี่ยเม็ดที่มันไม่กลบนะครับ